เมื่อสมัครเรียบร้อยทั้ง 3 รหัส รหัสที่ 1 ก็จะได้รับค่าแนะนำ 100%จากรหัสที่ 2 เท่ากับ 5 ดอลลาร์ และได้รับจากรหัสที่ 3 เท่ากับ 5 ดอลลาร์ รวมเป็น 10 ดอลลาร์ ระบบก็จะทำการหัก 7.5 ดอลลาร์ เพื่ออัพรหัสที่ 1 ของท่าน ให้ขึ้นไปในแพ็กเกจที่ 2 หรือ rank 2 AC มิลานโดยอัตโนมัติ รายได้ส่วนที่เหลืออีก 2.5 ดอลลาร์นั้น ระบบจะเก็บเอาไว้ก่อน เพื่อรอให้ครบ 5 ดอลลาร์ แล้วระบบก็จะทำการถอนอัตโนมัติ ส่งไปที่หน้ากระเป๋า Trust Wallet ของท่านทันที โดยไม่มีการเก็บเงินเอาไว้ในระบบ การถอนแต่ละครั้ง ระบบจะทำการหักค่าธรรมเนียมเพียง 10%เท่านั้น ในการอัปเกรดเพื่อขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้นนั้น มี 2 วิธีคือ 1. ระบบจะทำการหักสะสมจากรายได้ครั้งละ 3.75 ดอลลาร์ เพื่ออัพขึ้นตำแหน่งให้โดยอัตโนมัติ และวิธีที่ 2 เมื่อเรามีรายได้เพียงพอ ก็สามารถอัพขึ้นได้ด้วยตัวเอง เป็นการลงทุนเพิ่มเพื่อที่จะให้มีรายได้สูงขึ้นนั่นเอง ส่วนรหัสที่ 2 และรหัสที่ 3 ก็จะอยู่ในตำแหน่ง rank 1อินเตอร์มิลาน ในโอกาสต่อไปก็ต้องปลดล็อกเพื่อรับรายได้ โดยใช้ลิงก์รหัสที่ 2 และลิงก์รหัสที่ 3 ในการแนะนำ
การรับรายได้ทั้ง 5 ช่องทาง รายได้ข้อที่ 1 ค่าแนะนำ 100%จะได้รับเมื่อสมาชิกสมัครผ่านลิงก์แนะนำของท่าน หากแนะนำ 10 คนก็รับ 50 ดอลลาร์ หากแนะนำ 100 คนก็รับรายได้ 500 ดอลลาร์ รายได้ข้อที่ 2 ค่าสปอนเซอร์ เมื่อสมาชิกจากการแนะนำตรงของท่านอัพขึ้นตำแหน่งตั้งแต่ rank 4 5 6 7 ไปเรื่อยๆ ถึง rank 12 ท่านก็จะได้รับ 45%ของค่าแพ็กเกจนั้นๆ ทันทีที่มีการอัพขึ้นตำแหน่ง หากได้ช่วยเหลือสมาชิกโดยตรงให้อัพขึ้นตำแหน่งอย่างต่อเนื่อง ท่านก็จะได้รับค่าสปอนเซอร์อย่างสม่ำเสมอ และรับรวมสูงถึง 6,898.5 ดอลลาร์ ประมาณ 240,000 บาทต่อ 1 รหัสเมื่อสมาชิกโดยตรงอัพจาก rank 4 ไปถึง rank 12 รายได้ค่าสปอนเซอร์นี้ท่านก็ยังคงได้รับแม้สมาชิกจากการแนะนำตรงได้อัพแซงขึ้นในตำแหน่งที่สูงกว่า
ข้อ 3 รายได้ระดับเทพท่านจะได้รับจากการอัพขึ้นตำแหน่งของสมาชิกภายใต้ชุมชนของท่าน ตามผัง binary 1แตก2ที่ AI นำมาเรียงให้จากบนลงล่าง จากซ้ายไปขวา ไม่ว่าจะเป็นสายงานตรงหรือต่างสายงานตามลำดับ 12 ชั้น และจำนวนครั้งที่รับก็จะเท่ากับจำนวนของสมาชิกในแต่ละชั้น ไม่มีการจับคู่จ่าย ดังนี้ 1. ระดับเทพ 90%จะได้รับเมื่อสมาชิกในชั้นที่ 2 อัพขึ้น rank 2 ท่านจะได้รับรายได้ Device 2 เท่ากับ 6.75 ดอลลาร์ หรือ 90%ของแพ็กเกจที่ 2 และสมาชิกในชั้นที่ 3 อัพขึ้น rank 3 ก็จะได้รับรายได้ระดับศักดิ์สิทธิ์ 3 เท่ากับ 13.5 ดอลลาร์ หรือ 90%ของแพ็กเกจ 3 2. ระดับเทพ 45% จะได้รับเมื่อสมาชิกตั้งแต่ชั้นที่ 4 ถึงชั้น 12 มีการอัพขึ้นตำแหน่ง rank 4 ถึง rank 12 ท่านจะได้รับ 45%ของแพ็กเกจนั้นๆ แต่ท่านต้องอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า ชั้นจะสัมพันธ์กับตำแหน่ง เช่น สมาชิกในชั้นที่ 7 ซึ่งมี 128 User ID มีการอัพขึ้น rank 7 ก็จะได้รับครั้งละ 108 ดอลลาร์ หรือ 45%ของแพ็กเกจที่ 7 และได้รับ 128 ครั้ง เมื่อสมาชิกทั้งทีมเติมเต็มแผนภูมิของท่านจากบนลงล่างและจากซ้ายไปขวา ท่านจะได้สร้างรายได้มากถึง 18,859,088 ดอลลาร์ หรือประมาณ 620 กว่าล้านบาท
4. รายได้ค่าลิขสิทธิ์รายวันจะมอบให้สมาชิกที่อยู่ตำแหน่ง rank 8 ลิเวอร์พูลถึงตำแหน่ง rank 12 รับส่วนแบ่งอันดับละ 1%จะจ่ายให้สมาชิกทุก 24 ชั่วโมงตลอดไป 5. รางวัลความสำเร็จด้านการเป็นผู้นำหรือ Leadership เมื่อท่านอัพขึ้น rank 10 บาร์เซโลนาและมีสมาชิกจากการแนะนำตรงอยู่ในระดับเดียวกันหรือสูงกว่า 3 ราย จะได้รับ 50,000 ดอลลาร์ เมื่อขึ้น rank 11 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมีสมาชิกจากการแนะนำตรงอยู่ในระดับเดียวกันหรือสูงกว่า 5 ราย จะได้รับ 100,000 ดอลลาร์ และขึ้น rank 12 เรอัลมาดริดและมีสมาชิกจากการแนะนำตรงอยู่ใน rank 12 ครบ 10 ราย จะได้รับ 500,000 ดอลลาร์ รายได้ข้อนี้ไม่ใช่สัญญาจ่าย แต่จะคำนวณจ่ายให้ทุกวันเสาร์จนกว่าจะครบ รวมทั้ง 3 รางวัลนี้ท่านจะได้รับ 650,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 22 ล้านบาท
การรอไม่เคยทำให้ใครรวย ความกลัวไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น TetherClub เป็นระบบสร้างรายได้ของโลกยุคใหม่ คือโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดา ให้มีชีวิตใหม่ตามที่ปรารถนา มีผู้สำเร็จรับรายได้หลักล้าน และได้ปลดหนี้สินในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนแล้วมากมาย ติดต่อผู้ที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับท่าน เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม มีทีมที่คอยช่วยเหลือ สอนละเอียดครบ ระบบที่เข้าใจง่าย และชุมชนที่ไม่ปล่อยให้คุณเดินลำพัง คุณจะมีรายได้ออนไลน์ทุกวัน ร่วมเดินทางไปกับเราและสำเร็จไปด้วยกันนะคะ